ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
คุณผู้ช่วยสถาปนิก ซีเหอชิงหลิง เขียน หนิงเหมิงฉา แปล บทที่หนึ่ง จางซืออี้ยกมือขึ้นปัดหน้าจอโทรศัพท์ เวลาตอนนี้คือ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ตอนที่เขานั่งลงคือเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที แสดงว่าหญิงสาวผมเป็นลอนแต่งตัวดูดีตรงหน้าบ่นเข้ามาแล้วเกือบหนึ่งชั่วโมง แต่เธอกลับดูไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยสักนิด ลาเต้ตรงหน้าที่เย็นหมดแล้ว จนถึงตอนนี้เธอยังไม่ได้แตะมันเลย จางซืออี้ประหลาดใจมากที่เธอพูดนานขนาดนั้นแต่ไม่กระหายน้ำ เพราะรู้สึกเบื่อ จางซืออี้จึงมองดูสไตล์การออกแบบและตกแต่งภายในร้านกาแฟแล้วหลายรอบ ร้านนี้ตกแต่งสไตล์ยุโรปเรียบๆ โดยใช้เส้นสายต่างๆเป็นการนำสายตา โต๊ะเก้าอี้กั้นเป็นสัดส่วน ประดับด้วยหลอดไฟดวงเล็กสีเขียวเข้ม ทำให้รู้สึกเป็นส่วนตัว นี่นายฟังที่ฉันพูดหรือเปล่า เสียงแหลมที่จู่ๆก็ดังขึ้นของหญิงสาว ดึงความสนใจจากจางซืออี้กลับมา อ่า ฟังสิ จางซืออี้สะดุ้งเฮือกแล้วรีบเคลื่อนสายตากลับมา นิ้วเรียวยาวทาเล็บสวยของหญิงสาวเคลื่อนไปมาตรงหน้าเขา เหมือนผีเสื้อหลากสีกำลังบิน ราวกับกำลังกำกับเพลงฮึกเหิมอย่างโซนาต้า แต่น่าเสียดายที่โซนาต้าเพลงนี้กำลังเข้าสู่คีย์ที่น่าเบื่ออีกครั้ง นายนับให้ฉันดูสิ ตั้งแต่กลับมานายนัดฉันกี่ครั้ง สามครั้ง แค่สามครั้ง มือข้างหนึ่งยังนับไม่หมดด้วยซ้ำ แต่สามครั้งนี้ก็ยังมีครั้งหนึ่งที่นายหลับจนผิดนัด ส่วนอีกสองครั้งถ้าเอาเวลามารวมกันก็ไม่ถึงหนึ่งวันด้วยซ้ำ ฉันไม่รู้จริงๆว่านายยุ่งอะไรทุกวัน ก่อนหน้านี้นายอยู่ต่างประเทศ ฉันอยู่ในประเทศ พวกเราอยู่คนละที่ไม่ได้เจอกัน ฉันก็ทนได้ เพราะรู้ว่านายเรียนสถาปัตย์มันยุ่งมาก แต่ตอนนี้นายเรียนจบกลับมาแล้ว ยังหางานทำไม่ได้ด้วยซ้ำ นายทำอะไรอยู่บ้านทั้งวัน ก็หางานไง หางานต้องใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยหรือไง เวลาพาฉันไปกินข้าวก็ไม่มีเลยงั้นสิ วันก่อนฉันโทรมานัดนายไปดูหนัง นายก็รับปากแล้ว แต่สุดท้ายก็บอกว่าแฟ้มสะสมผลงานยังไม่เสร็จ ต้องรีบไปทำ แต่ฉันยังเห็นนายเข้าไปกดถูกใจรูปคนอื่นใน วีแชท อยู่เลย นายเห็นฉันเป็นตัวตลกโง่ๆหรือไง จางซืออี้เถียงไม่ออก เขาคิดในใจว่าทำแฟ้มสะสมผลงาน ก็ต้องมีตอนที่ดื่มน้ำหรือพักผ่อนบ้างสิ เขาเข้าไปเลื่อนดูโพสต์ของเพื่อนๆ กับกดถูกใจไม่ถึงห้านาทีสักหน่อย อืม จริงๆก็น่าจะประมาณสิบนาที นายมีเวลาเลื่อนดูโพสต์ของเพื่อน แต่ไม่มีเวลาพาฉันไปดูหนัง จางซืออี้อยากตอบไปว่าใช่ แต่กลัวว่าถ้าตอบไปแบบนั้น หญิงสาวตรงหน้าที่กำลังคลั่งอาจจะฉีกเขาเป็นชิ้นๆ จึงได้แต่อดทนและไม่ตอบอะไรกลับไป แต่เขาก็อดที่จะแขวะในใจไม่ได้ พาเธอไปดูหนัง เขาต้องอาบน้ำ สระผม แต่งตัวให้สะอาดก่อนออกจากบ้าน ไม่อย่างนั้นถ้าไม่สระผม เธอก็ด่า แต่งตัวสบายๆ เธอก็ด่า สวมรองเท้าแตะ เธอก็ด่า ดูหนังเสร็จก็คงต้องไปส่งเธอที่บ้านอีก รวมๆเวลาทั้งหมดแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง เสียเวลากว่าการกดถูกใจโพสต์เพื่อนๆไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ หญิงสาวที่เหมือนคิดอะไรออก จู่ๆก็เลิกคิ้วถามอีกครั้ง นายเรียนจบแล้วไม่ใช่เหรอ ยังต้องทำแฟ้มสะสมผลงานอะไรกัน ฉันเคยบอกไปแล้วไงว่างานออกแบบบางชิ้นที่ฉันทำตอนเรียน มันแย่มากจนเอามาโชว์ไม่ได้ เลยต้องใช้เวลาช่วงนี้ทำขึ้นมาใหม่อีกครั้ง งั้นตอนเรียนทำไมนายไม่ทำให้มันดีๆล่ะ ตอนนั้นนายก็ยุ่งมากไม่ใช่หรือไง ตอนนั้นมันก็มีงานอื่นให้จัดการนี่นา คณะสถาปัตยกรรมไม่ได้เรียนแค่วิชาออกแบบสักหน่อย ตอนนั้นเขาต้องเรียนทั้งประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมกับสิ่งแวดล้อม ระบบโครงสร้างทางสถาปัตยกรรม และก็ยังมีโปรแกรมออกแบบต่างๆอีก หืม พูดแล้วน้ำตาจะไหล ยุ่งกับการเล่นเกม ยุ่งกับการเล่น WeChat หรือว่ายุ่งกับการกดถูกใจโพสต์คนอื่นกันแน่ล่ะ จางซืออี้ นี่นายไม่ได้หวีผมก่อนออกจากบ้านเลยเหรอ ผมถึงยุ่งขนาดนี้ ขอบตาก็คล้ำมาก เมื่อคืนนายนอนกี่ทุ่มกัน นั่นไง เริ่มละ เมื่อก่อนนายไม่มีสิวเลยนี่นา แต่ตอนนี้หน้าผากนายมีสิวตั้งสองเม็ด ก็เพราะช่วงนี้ฉันเครียดมากจริงๆไง ฉันคิดว่าคนที่เรียนสถาปัตย์จะรักษาภาพลักษณ์ทุกคนซะอีก ตอนที่เพิ่งรู้จักกันนายแต่งตัวมีรสนิยมมาก ก็ตอนนั้นฉันอยากจีบเธอไง แต่นายดูสภาพตัวเองตอนนี้สิ ซกมกแบบนี้เดินออกไปไหนคงไม่มีคนเชื่อว่านายเรียนจบสถาปัตย์ จางซืออี้พูดขึ้นอย่างทนไม่ไหว งั้นเธอคงไม่เคยเห็นสภาพยับเยินของพวกฉันก่อนวันพินอัพสินะ น้ำไม่อาบ ผมไม่สระอยู่เป็นเดือน มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย โอเคไหม หญิงสาวแสดงท่าทางตกใจและคนรังเกียจ แต่ผ่านไปไม่ถึงสองวินาที เธอก็หาเรื่องใหม่มาจับผิดอีก แต่ตอนนี้นายเรียนจบแล้วและก็ยังหางานไม่ได้ แต่นายก็ยังไม่อาบน้ำ ก็บอกแล้วไงว่าฉันกำลังทำ นายหยุดพูดเรื่องแฟ้มสะสมผลงานได้แล้ว งั้นตอนที่นายเพิ่งกลับมาล่ะ ฉันอุตส่าห์ลางานเพื่อจะไปช้อปปิ้งกับนาย แต่นายกลับใช้เวลาอยู่กับผู้ชายที่ชื่อฟู่ซินฮุยอะไรนั่นทั้งวัน ตอนนี้ยังเช่าห้องอยู่ด้วยกันอีก เรานัดเจอกันนายก็ยังพาหมอนั่นมาด้วย และเขายังหั่นสเต็กให้นาย เมื่อแฟนสาวยกเรื่องนี้ขึ้นมา จางซืออี้ก็รีบบอกทันที เธออย่าคิดอะไรบ้าๆน่ะ ฉันกับเขาเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆ เฮ้อ หญิงสาวยิ้มเย็น ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย แต่นายก็รีบแก้ตัวทันทีเลยนะ นายเคยได้ยินหรือเปล่า ยิ่งปกปิดยิ่งเห็นชัด ฉันเคยได้ยินมานานแล้วว่าคนที่เรียนสถาปัตย์สิบคนจะมีเกย์อยู่เก้าคน จางซืออี้เริ่มโกรธ นี่เธออยากให้แฟนตัวเองเป็นเกย์ขนาดนี้เลยเหรอ ฉันแค่อยากให้นายอยู่ห่างๆเขา ขอร้องละฉันกับหมอนั่นเป็นเพื่อนกันมาสี่ปีแล้วถ้ามันเป็นเกย์จริงๆฉันคงรู้ตั้งนานแล้วอีกอย่างเมื่อก่อนมันก็มีแฟนเป็นผู้หญิง จางซืออี้อธิบายเรื่องระหว่างเขากับฟู่ซินฮุยให้แฟนสาวฟังไม่รู้ตั้งกี่รอบแล้ว แต่เธอก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งและคิดว่าเขากำลังหลอกเธออยู่ นายจะโมโหขนาดนี้ทำไมกันเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย แต่พอฉันพูดถึงฟู่ซินฮุยสีหน้านายก็เปลี่ยนพูดมาเถอะว่านายปิดบังอะไรไว้ในใจ เขาที่เป็นผู้ชายทั้งแท่งแต่ถูกแฟนสงสัยซ้ำๆว่าเป็นเกย์จะให้อารมณ์ดีอยู่ได้ยังไงจางซืออี้เอ่ยอย่างท้อใจ ถ้าเธอนัดฉันออกมาวันนี้แค่เพราะต้องการจะพูดเรื่องเดิมๆฉันก็จะบอกว่าฉันไม่มีเวลาให้เธอจริงๆวันนี้ฉันได้นอนตอนตีสี่พอเก้าโมงเช้าก็โดนเธอโทรมาปลุกตอนนี้ฉันเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ได้ยินเช่นนั้นหญิงสาวก็ไม่ได้ใจเย็นลงเลยแต่กลับใส่อารมณ์ยิ่งกว่าเดิม เสียงแหลมๆของเธอเอ่ยขึ้นว่า นายคิดว่าฉันพอใจนักหรือไงทุกครั้งที่เจอนายก็มีสภาพอย่างกับศพฉันรอนายที่นี่ตั้งสองปีพอกลับมานายมาหาฉันกี่ครั้งกัน จางซื่ออี้โกรธจนเลือดขึ้นหน้าอะไรคือสภาพเหมือนศพแต่ก่อนทุกปีที่กลับมาเขาก็ซื้อของขวัญมาให้เธอทุกครั้งและเธอก็ดูดีใจที่ได้เจอเขาแต่เดือนสองเดือนมานี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไรดูอารมณ์เสียง่ายมากและเปลี่ยนไปราวกับเป็นคนละคน หญิงสาวไม่รอให้จางซื่ออี้ตอบเธอพูดเร็วๆว่าถ้านายไม่ชอบฉันก็อย่ารั้งฉันไว้เลยนายรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ฉันผิดหวังในตัวนายมากแค่ไหนจางซืออี้ถูกกระตุ้นจนเลือดลมพลุ่งพล่านจึงพุ่งออกไปในเมื่อเธอผิดหวังในตัวฉันขนาดนั้นเราก็เลิกกันเถอะ เป็นครั้งแรกที่จางซืออี้เป็นคนบอกเลิกก่อนหลังจากที่ตะโกนออกไปด้วยความโกรธชั่วพริบตาเดียวบรรยากาศรอบๆก็ถูกปกคลุมด้วยความเงียบ จางซืออี้รู้สึกเสียใจแต่เขาทนไม่ไหวแล้วจริงๆอย่างน้อยวันนี้เขาก็ไม่อยากกลับไปเป็นนินจาเต่าอีกแล้ว ทั้งสองไม่มีใครยอมใครหญิงสาวโกรธจนควบคุมสีหน้าไม่ได้ขอบตาเริ่มแดงก่ำเธอมึนงงอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพรวดพราดลุกขึ้นยืนอย่างโมโหมือที่สั่นเทาจับแก้วลาเต้ข้างหน้าแล้วสาดไปยังจางซืออี้ ในสถานการณ์อันตรายแบบนี้จางซืออี้จึงต้องเบี่ยงตัวหลบตามสัญชาตญาณ และเขาก็สามารถหลบพ้นจากการสาดครั้งนี้ได้ ในขณะที่กำลังขอบคุณความคล่องตัวของตัวเองอยู่นั้นวินาทีต่อมาก็มีเสียงดังมาจากข้างหลังที่ไม่ได้เกิดจากเขา จางซืออี้หันกลับไปมองก็พบกับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้ว่ามายืนอยู่ข้างหลังเขาตั้งแต่ตอนไหนคิ้วเรียวดวงตาเป็นประกายริมฝีปากบางขายาว สรุปสั้นๆเลยว่าหล่อมาก คนคนนั้นสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบๆในวงแขนมีสมุดวาดภาพเล่มใหญ่ดูจากบุคลิกแล้วน่าจะเป็นพนักงานบริษัทไม่ก็นักศึกษาและคงทำให้คนอื่นประทับใจได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นแน่นอน ถ้าไม่ติดที่ว่าตั้งแต่ปกเสื้อลงไปจนถึงชายเสื้อนั้นเต็มไปด้วยรอยเลอะของคราบกาแฟ มือของอีกคนยังอยู่ในท่าจับพนักเก้าอี้เพื่อเลื่อนเก็บ แสดงว่าอีกฝ่ายคงกำลังจะลุกออกไป แต่เพราะจางซืออี้ที่เบี่ยงตัวหลบทำให้เขาโดนลูกหลงเต็มๆ มองต่ำลงไปยังมีกาแฟที่ไม่โดนเสื้อเชิ้ตดูดกำลังไหลลงไปตามกางเกงลำลองของเขา แล้วหยดลงบนรองเท้าผ้าใบสะอาด มันดูสะเทือนใจเกินกว่าที่จะทนดูได้ เออขอขอโทษครับ จางซืออี้ละล่ำละลักขอโทษ ชายคนนั้นยกแขนข้างหนึ่งขึ้นแล้วจ้องเขาตาเขม็งพร้อมขมวดคิ้วเล็กน้อย แค่การแสดงอารมณ์ผ่านสีหน้าธรรมดาธรรมดา แต่มันกลับทำให้จางซืออี้ตัวสั่นและเสียวสันหลังได้ การกระทำของหญิงสาวทำให้คนอื่นเดือดร้อนและเธอก็รู้สึกอายเป็นบ้า แต่ตอนนี้เธอยังคงโมโหและไม่อยากก้มหัวขอโทษใครทั้งนั้น เมื่อเห็นจางซืออี้ออกปาก ดังนั้นเธอจึงโยนภาระนี้ให้เขาซะ แล้วหยิบกระเป๋าสะพายย่ำส้นสูงเดินตึงตังออกไปทันที ทิ้งไว้เพียงแฟนเก่าผู้โง่เขลาให้จัดการปัญหานี้คนเดียว จางซืออี้มองหนุ่มหล่อตรงหน้า พลางคิดว่าทำไมตัวเองถึงโชคร้ายอย่างนี้กันนะ แล้วจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีล่ะ ขอโทษขอโพย ชดใช้ค่าเสียหาย ซักเสื้อผ้าให้ จะให้นามบัตรไปก่อน หรือให้เบอร์โทรศัพท์ จากนั้นค่อยให้เขามาคิดบัญชีแค้นทีหลัง ภาวนาให้ไม่ใช่ข้อสี่เถอะนะ เขายอมจ่ายเงินเยอะหน่อยวันนี้ เพื่อจัดการเรื่องนี้ให้จบๆซะ มองด้วยสายตาแล้ว เสื้อผ้าของคนตรงหน้า ถ้าไม่ใช่ยี่ห้อมูจิก็คงเป็นยูนิโคล คงไม่น่าจะแพงมากหรอกมั้ง คุณครับ คือว่าจางซืออี้พูดพลางมองหากระดาษมาเช็ดให้ ยังพูดไม่จบประโยค ฝ่ายตรงข้ามก็แทรกขึ้นว่า ช่างเถอะ เสียงต่ำๆที่แฝงไปด้วยความเย็นชาและห่างเหิน ช่างเถอะเหรอ โดนสาดด้วยกาแฟนะ ไม่ใช่น้ำแร่ แต่อีกฝ่ายไม่รอให้จางซืออี้คิดอะไรอีก พอพูดจบก็หันหลังเดินจากไปทันที แต่ก่อนที่จะถึงประตู ชายหนุ่มหันกลับมามองจางซืออี้ครู่หนึ่ง ด้วยแววตาแปลกๆ ชนิดที่อ่านไม่ออก จางซืออี้ชะงักก่อนจะคิดขึ้นมาได้ว่าแฟนสาวบ่นเขานานขนาดนั้น และก็ไม่รู้ว่าหนุ่มหล่อคนเมื่อกี้นั่งอยู่ข้างหลังเขาตั้งแต่ตอนไหน และได้ยินเรื่องที่เขาคุยกับหญิงสาวไปเยอะไหม ไม่มาตามนัดหรือซกมกอะไรก็ช่างเถอะ จุดสำคัญคือแฟนสงสัยว่าเขาเป็นเกย์นี่แหละ แม่งน่าอายเป็นบ้า มิน่าล่ะอีกฝ่ายถึงไม่อยากรับเงินค่ารับผิดชอบจากเขาแล้วรีบเดินหนีไปเลย จู่ๆหางตาของจางซืออี้ก็กระตุก ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเลยสักนิด เขาสูดหายใจลึกแล้วปลอบใจตัวเอง เมืองใหญ่ขนาดนี้พอเดินออกจากประตูบานนี้ไปก็ไม่มีใครรู้จักเขาแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ถึงสองวันอีกฝ่ายก็คงจะลืมแล้วล่ะ ปล่อยมันไป Let it go go away จางซืออี้กลับถึงบ้าน เปิดแอร์แล้วทิ้งตัวลงบนเตียงอย่างหมดเรี่ยวแรง ลืมเรื่องเลิกกับแฟนไปชั่วครู่ พูดถึงบ้าน จริงๆนี่เป็นอพาร์ตเมนต์ที่เขาและเพื่อนอีกสองคน ซึ่งกลับมาจากต่างประเทศเช่าอยู่ร่วมกัน มีสามห้องนอน หนึ่งห้องนั่งเล่น ตั้งอยู่ใจกลางเมืองและเป็นทำเลที่เจริญที่สุด แน่นอนว่าค่าเช่าคงไม่ถูกอยู่แล้ว ตกเดือนละ หนึ่งหมื่น สองพัน พอหารออกมาแล้วต้องจ่ายคนละ สี่พัน ตอนแรกจางซืออี้คุยโวกับป้าของเขาไว้ว่าเรียนจบจะหาเงินเองไม่ต้องให้ครอบครัวเลี้ยง และป้าก็ไม่เคยให้เงินเขาเลยสักหยวนจริงๆ เงินที่นำมาจ่ายค่าเช่าสามเดือนแรกคือเงินที่เหลือจากสมัยเรียนที่ต่างประเทศ เขาแลกจากเงินปอนด์มาเป็นเงินหยวน ตอนนี้ผ่านไปจะสองเดือนแล้ว แต่เขาก็ยังไม่มีงานทำ อีกเดือนเดียวก็ต้องจ่ายค่าเช่าอีกครั้งแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ต้องพูดถึงการหาเงินเองเลย เพราะแม้แต่ดินเขาก็คงไม่มีปัญญาจะซื้อกิน จางซืออี้ถอนหายใจยาวเหยียดก่อนจะปีนลงจากเตียงและเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อเช็คดูว่าเอกสารสมัครงาน สองสาม ฉบับที่เขาส่งไปก่อนหน้านี้มีการตอบกลับบ้างหรือเปล่า แต่เรื่องกลับไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวัง จดหมายสมัครงานเกือบทั้งหมดราวกับหายเข้าไปในกลีบเมฆ มีเพียงบริษัทต่างชาติของเยอรมนีแห่งเดียวเท่านั้นที่ส่งอีเมลกลับมาชี้แจงรายละเอียดแก่จางซืออี้อย่างสุภาพว่าตำแหน่งพนักงานฝึกหัดและผู้ช่วยของปีนี้เต็มแล้ว ก็แน่ละนี่มันเดือนสิงหาคมแล้วและบริษัทดีๆก็รับสมัครเต็มไปตั้งนานแล้ว อีกอย่างเขาก็แค่คนโง่ๆที่ตอนเรียนก็ไม่ได้ตั้งใจเรียน พอเรียนจบก็โดนฟู่ซินหุยยุให้ไปเที่ยวเล่นที่ยุโรปตั้งหนึ่งเดือน กลับมาถึงได้รู้ว่าตลาดงานก่อสร้างในประเทศกำลังอยู่ในช่วงซบเซา สถานการณ์มันแย่ถึงขนาดที่ว่าบริษัทต้องลดจำนวนพนักงานหรือไม่ก็ลดเงินเดือน บริษัทเหล่านี้แม้แต่พนักงานที่มีอยู่ตอนนี้ของตัวเองยังเลี้ยงไม่ไหว คงไม่ต้องพูดถึงการรับสมัครพนักงานใหม่เลย มหาวิทยาลัยที่จางซืออี้เรียนจบถือว่ามีชื่อเสียงมากในอังกฤษ ถึงแม้จะไม่มากเท่าเคมบริดจ์หรือออกซฟอร์ดก็ตาม แต่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ของที่นี่ก็ขึ้นชื่อมากทีเดียว แม้ว่าชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยจะไม่ได้เป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มมูลค่าให้กับนักศึกษาปริญญาตรีมากเท่าไหร่นัก แต่มันก็เป็นบันไดที่ใช้ก้าวไปสู่การสมัครงานของจางซืออี้ ทว่าตลาดงานก่อสร้างในประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศกำลังอยู่ในภาวะอิ่มตัว การกลับบ้านเกิดจึงเป็นทางออกเดียวของเขา แต่เพราะภาวะการตลาดแบบนี้ทำให้บันไดสู่ความสำเร็จกลายเป็นแค่อิฐบล็อกที่เปราะบางเสียได้ เมื่อก่อนมีนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่มีพื้นฐานแน่นและขยันทำงานมาจากมหาวิทยาลัยเก่าแก่ทั้งแปดแห่งได้จับจองที่นั่งไว้แล้ว ต่อมาก็มีนักศึกษาจากสถาบันที่มีชื่อเสียงอย่าง เอ เอ จี เอส ดี เอส เอ ไอ ซี เพิ่มมาอีก น่าสงสารที่จางซืออี้เป็นแค่เต่าทะเลตัวเล็กๆที่ถูกขยี้จนกลายเป็นแค่สาหร่ายทะเล จริงๆแล้วจางซืออี้ไม่ใส่ใจเรื่องการทำงานตรงสายงานแล้วหางานทั่วๆไปทำก็ไม่ใช่เรื่องยาก โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างไห่เฉิง บริษัทแนะนำการเรียนต่อต่างประเทศ ไม่ก็บริษัทต้มตุ๋นสักที่ต้องรับเขาเข้าทำงานแน่ๆ แค่ต้องฝึกฝนทักษะเพิ่มนิดหน่อย แต่เขาทนทุกข์ทรมานกับสถาปัตย์มามากเหลือเกิน ไม่ต้องพูดถึงการเขียนแบบทั้งคืนอะไรนั่นหรอก แค่ค่าใช้จ่ายที่หมดไปกับการเรียนอย่างค่าปากกาหัวเข็ม ปากกามาร์กเกอร์ กระดาษทำโมเดล ค่าถ่ายเอกสาร และค่าใช้จ่ายอื่นๆ รวมแล้วไม่ใช่น้อยๆ พอเรียนจบดันหนีไปทำงานเป็นนายหน้า มันน่าดีใจไหมล่ะ ไม่เลยสักนิด ตอนนี้เขาเหมือนเป็นนักพนันที่เสียทรัพย์สินในบ้านเกือบทั้งหมดไป และคิดเพียงแค่ว่าต้องสู้ต่อไปให้ถึงที่สุด โดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เหมือนกับประโยคให้กำลังใจในภาษาซุปไก่ที่ว่า ทางที่ตัวเองได้เลือกแล้ว ต่อให้ต้องคลานก็ต้องไปให้สุด ถึงแม้จางซืออี้อาจจะลืมไปแล้วว่าตอนนั้นทำไมถึงมีไฟในการเลือกเรียนสถาปัตย์ขนาดนั้น บางทีอาจจะเป็นเพราะเขาได้ยินมาว่ามันเท่ เพราะประวัติการเรียนกับความสามารถเฉพาะสาขาวิชาที่พอไปวัดไปวาได้บ้าง จางซืออี้จึงคิดที่จะทำแฟ้มสะสมผลงานอีกครั้ง พอเรียนจบแล้วกลับไปดูผลงานของตัวเองตอนปีแรกๆอีกครั้ง ถึงกับต้องใช้คำว่าขี้หมา สองคำนี้เท่านั้นในการวิจารณ์ ดังนั้นช่วงนี้เขาจึงยุ่งอยู่กับการขัดเกลาผลงาน ดูซิว่าเขาจะทำให้ผลงานดูโดดเด่นขึ้นมาได้ไหม นี่คือการเดิมพันครั้งสุดท้ายของเขาแล้ว ถ้าไม่สำเร็จคงต้องจำใจกลับบ้าน แล้วให้พ่อส่งไปเรียนปริญญาโทที่ต่างประเทศอีกครั้ง จางซืออี้กุมศีรษะอย่างกลุ้มใจ โครก พอจะเริ่มทำงานกระเพาะก็ส่งเสียงประท้วงทันที เขาสั่งอาหารแล้วนอนนิ่งอยู่บนเตียง เพื่อรอกินข้าวอย่างเศร้าซึม ข้อดีของการกลับมาที่นี่ก็คือซื้ออาหารสะดวกและไม่แพง จางซืออี้อยู่ที่อังกฤษมาสี่ปีเต็ม กินแฮมเบอร์เกอร์และมันฝรั่งทอดจนเบื่อแล้ว พอกลับมาเขาก็หลงรักไห่เฉิง และไม่อยากกลับไปที่นั่นอีก พอกินเสร็จแล้วเขาก็เริ่มง่วง อ่า สงสัยเมื่อเช้าตื่นเช้ามาก งั้นหลับสักหน่อยค่อยตื่นมาทำต่อละกัน ได้นอนเต็มอิ่มจะได้มีแรงทำงาน จางซืออี้ปลอบใจตัวเองแล้วผล็อยหลับไป เมื่อรู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่าท้องฟ้าข้างนอกจะมืดแล้ว เขาเหลือบมองดูเวลาแล้วสบถออกมาเบาๆ ก่อนจะรีบปีนลงจากเตียงแล้วออกไปล้างหน้าบ้วนปาก ในห้องนั่งเล่นมีหนึ่งในรูเมทของจางซืออี้กำลังกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนโซฟา ใช่แล้วล่ะ ชายคนนี้คือคนที่อยู่ในประเด็นการทะเลาะกันวันนี้ของจางซืออี้กับแฟนสาว และยังถูกสงสัยว่าเป็นเกย์โดยไม่รู้ตัว ฟูซินฮุย รูเมทอีกคนชื่อเจียงไห่ ทั้งสามเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันตอนที่อยู่อังกฤษ นักศึกษาคณะพวกเขาที่เป็นคนจีนรวมๆกันแล้วมีไม่เกินสิบคน ยังมีเพื่อนผู้หญิงอีกสองคนก็กลับมาที่นี่แล้วเช่นกัน ทั้งหมดต่างตัดสินใจที่จะทำงานที่ไห่เฉิง ตื่นแล้วเหรอ ฟูซินฮุยเงยหน้ามองจางซืออี้ครู่หนึ่ง และถามขึ้นอย่างเกียจคร้าน เย็นนี้กินอะไรดี ฉันรู้สึกว่าฉันเพิ่งกินไป นอนไปตื่นเดียวก็ต้องกินอีกแล้ว จางซืออี้เดินเข้าไปในห้องน้ำด้วยใจอันหนักอึ้ง เหมือนได้ยินประโยคที่แฟนสาวถามเขาเมื่อเช้าดังขึ้นข้างหูครั้งแล้วครั้งเล่า นายยุ่งอะไรกันแน่ นั่นสิ เขายุ่งอะไรกันแน่ ทำไมถึงรู้สึกว่ายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย หนึ่งวันก็ผ่านไปแล้ว เพิ่งกิน อืม ฉันออกไปตั้งแต่เช้า นายคงไม่คิดว่าฉันเพิ่งตื่นหรอกนะ เมื่อกี้ฉันจะพูดว่าฉันตื่นเช้ากว่านาย ฉันตื่นตั้งแต่บ่ายสองโมงกว่าแล้ว กินไปแค่พิซซ่าที่เหลือเมื่อคืน นอนจนถึงบ่ายสองโมงมันน่าอวดตรงไหนกัน ไม่ไหวแล้ว ฉันหิวมาก เพิ่งดูรีวิวร้านอาหารมา เหมือนว่าข้างล่างตึกเราจะมีร้านเสี่ยวหลงเซียเปิดใหม่ ดูรีวิวแล้วน่าจะอร่อย นายไปไหม เมื่อจางซืออี้ได้ยินคำว่าเสี่ยวหลงเซีย ท้องก็เหมือนจะหิวขึ้นมาจริงๆ ยิ่งพอคิดถึงเรื่องเลิกกับแฟนเมื่อเช้า ความหดหู่ใจและเสียใจก็ซัดกลับมาอีกครั้ง คงต้องออกไปกินให้หายเศร้าสักหน่อย ไปสิแล้วเจียงไห่กลับมายัง จางซืออี้ถาม ฉันเพิ่งส่งข้อความไปถาม มันบอกว่าต้องทำโอที ฟู่ซินฮุยตอบ ในพวกเขาสามคน เจียงไห่เป็นคนเดียวที่พอเรียนจบก็มีงานทำเลย เหตุผลก็เพราะคนที่บ้านวางแผนเรื่องงานไว้ให้ตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนี้เจียงไห่ทำงานอยู่ที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง อะไรนะ ทำโอทีอีกแล้วเหรอ อาทิตย์นี้ทำกี่วันแล้วเนี่ย ฉันก็นึกมาตลอดว่างานนี้ไม่ต้องทำโอทีซะอีก จางซืออี้แต่งตัวเสร็จ สวมรองเท้าแตะแล้วเดินตามฟู่ซินฮุยลงไปข้างล่าง นี่ไงล่ะ ไม่ทำงานดีกว่าตั้งเยอะ เพิ่งจะเรียนจบ ทำไมต้องรีบไปทำงานให้คนอื่นด้วย ชีวิตวัยรุ่นมันดีจะตาย ไม่ต้องเห็นรีบร้อนเลย ได้ยินเช่นนั้น จางซืออี้ก็ควันออกหูทันที หุบปากไปเลย ถ้าฉันไม่ไปเที่ยวยุโรปกับนาย ตอนนี้ฉันต้องกำลังนั่งทำงานอยู่แน่ๆ เฮ้อ พอมองเจียงไห่แล้วฉันก็รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตตัวเองมันน่าเบื่อจริงๆ ฟู่ซินฮุยส่ายหน้าไปมา สภาพจิตใจนายคงกำลังแย่ จางซืออี้แทบสำลัก คุณชายใหญ่ที่ไม่ต้องกังวลเรื่องกินเรื่องใช้อย่างนาย อย่ามาคุยเรื่องสภาพจิตใจอะไรที่นี่กับฉันเลย ฟู่ซินฮุยเป็นคนที่นี่ เป็นทายาทเศรษฐี ที่บ้านมีบริษัทใหญ่สองสามแห่ง มีคฤหาสน์ในตัวเมือง เป็นคุณชายที่สามารถใช้ชีวิตสบายๆที่บ้าน แต่ทำไมต้องมาเช่าห้องอยู่กับพวกเขาด้วย จางซืออี้คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกเหมือนกัน ฟู่ซินฮุยร้องเพลงเลียนแบบอู่มั่วโฉว ด้วยเสียงยั่วยวน มาสิ มาสนุกกัน เรายังมีเวลาอีกตั้งนาน จางซืออี้
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ